สวัสดีครับผมวันนี้ก็ถึงวันที่รอคอยแล้วนะครับ ตัว4ดาวนะครับผมเป็นตัว buff ตัวใหม่ของเกมนี้นะครับ ดูดิว่าเออร์วินจะตกกระป๋องหรือเปล่านะฮะ <laughs> มาวันนี้ก็เข้ามาเจอโต๊ะลอยเฉยนะครับ แบบว่าเป็นไอ้นี่เลย เป็นแบบว่าบังเอิญ <laughs> เข้ามาแบบจะมาสุ่มไง สุ่มแบบไอ้นี่ได้เลยนะครับ2รอบ800 800 900 <laughs> มาโต๊ะจะไปด้วยป่าวะนี่นะครับ เดี๋ยวพี่ขอใส่ไอ้นี่ลดเงินนะครับ ใส่ลดเงินให้มันหน่อยดีกว่า โอเค นี่นะฮะ มาโต๊ะจะไปด้วยป่าวะ โอเคไม่ไป <laughs> ออกต่อหน้าต่อตา <laughs> นึกว่าจะไปด้วย โอเคครับเรามาดู stat มันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง stat มันก็ประมาณนี้นะครับ6วินะครับ แล้วก็ความกว้าง20นะฮะ ถือว่ากว้างอยู่นะ แล้วก็ damage อยู่ที่50 50เลยนะ50แบบ damage อยู่ที่50เดี๋ยว ผมขอเอาไอ้นี่ไปก่อนนะครับ เอาพี่กิวเราไปดีกว่าเฮ้ยแต่โมเดลมันทำสวยมากอะดูดาบดิ ละเอียดแบบยิบอะมาลองกันหน่อยดีกว่า เราจะลองเป็นด่าน6นะครับผม Extreme นะดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าตอนแรกขอเอากิลกาเมสมาวางช่วยก่อนนะครับผม ไม่งั้นไม่น่าจะได้นะ วางไอ้นี่ตัวเดียวอะเพราะว่ามันตีไม่แรงไง มันน่าจะเน้น buff อย่างเดียวนะครับผม รอดูรอดู โอเค มาแล้ว กิววางตรงไหนดีสุดว่านะนี่ ตรงนี้แล้วนะ โบ Extreme หรือธรรมดา Extreme ไปเลยแล้วกัน จะได้แบบเห็นความสามารถที่แท้จริงของมัน โหแต่โมเดลมันแบบว่าโคตรสวย ดู น้องๆดูสิครับ <laughs> ตู้นี้มาตอน4 ทุ่มนะครับ บอกไว้ยังวะ บอกไปแล้วนี่หว่า <laughs> บอกไปแล้วนี่หว่า มา พี่กิวเราจะไหวไหม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะออกมาเลือด300นะ น่าจะไหวเลย เดี๋ยวรอดูตอนวางเสร็จเลยแล้วกันครับ รอดูตอนวางได้ดีกว่า มันเสียเวลานะครับผม <laughs> มันวางได้นี่หว่า ลืมไป มันวางได้แล้วทุกคน <laughs> งั้นพี่ขอวางตรงนี้นะครับผม เพราะว่าพี่ใส่ออฟลดราคามานะครับ มันจะลดไป100บาท ฝัก วางผิด วางผิด นี่นะครับ โอเค โอ้ เป็น OAE เฮ้ย เป็น AOE ด้วย เป็น AOE ด้วยนะครับทุกคน ดูดิว่าความสามารถพิเศษมันจะมีอะไรอีก อันนี้คือเวล1นะฮะ อัพขั้นแรก350 โอเค จัดไป ความแรงก็100นะครับ แล้วก็เลนส์20 แล้วก็6วินะฮะ อันนี้เวล1นะครับ เอ้ย อัปเกรดขั้นที่1ที่เราจะลบนิ้วดีไหม ไม่น่าไหว ไม่น่าไหว เพราะเลือดมันเยอะ อันนี้ตี6วิ ไม่ไหว ไม่ไหว ขอวางกิวไว้ช่วยก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลบหลังๆก็ได้ โห อัพถูกมากอะ400นะครับ ขั้นต่อไป400 400 โอเค ขั้นต่อไปก็เป็น175นะครับ แล้วก็ความกว้าง23แล้วก็6วินะครับผม ไม่รู้มันจะมาแทนตัวอะไรได้นะครับ แต่ว่าตีเป็น AOE นะครับ ไม่รู้บัฟอะไรตีเป็น AOE เพื่ออะไร <laughs> แต่มันต้องมีจุดที่มันทำอย่างนี้มาอยู่นะครับว่ามันจะทำ AOE มาเพื่อผมว่ามีความสามารถพิเศษซ่อนอยู่ว่ะโอเค powerful มา เลือดเท่าไหร่เลือด420ตีเฮ้ย อะไรวะ มัน stun เหรอมันตี stun เหรอ เดี๋ยว เฮ้ยใช่ทุกคนมัน stun ได้ครับ ถ้ามันตีไม่ตายมันจะ stun นะครับผมเฮ้ยดีนะเนี่ยโอเค mini boss มา mini boss มาเฮ้ยโดน stun โคตรดี เดี๋ยวตังเรามีแล้วโอเคอัพมัน stun แล้วก็ให้พวกนี้ตีอ่ะมันจะดีกว่าหนวดดำป่าวะเนี่ย <laughs> มันจะดีกว่าหนวดดำป่าวะ500โอเค โอ้โห เนี่ยดูดีมัน stun น่ะโคตรดีอ่ะ นี่ไงสาเหตุที่มันทำ AOE มานะครับทุกคน เป็นเพราะสาเหตุนี้นี่เอง <laughs> อัพขั้นสุดท้ายเป็น 2,000 นะครับเฮ้ยคือมันดีเกิน4ดาวอ่ะจริงๆ อยู่ที่ว่ามันเอ้ยมันติดที่ว่าตีไม่แรงเฉยๆแต่ว่ามันเอาไว้ stun อ่ะดีเลยแล้วเมื่อไหร่มันจะ buff ได้วะเนี่ยขั้น4ยัง buff ไม่ได้คิดว่าเป็นขั้นสุดท้ายนะครับแน่นอนอยู่แล้วแหละขั้นสุดท้าย buff ได้นะครับโอเคอัพเสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคขั้น4เรียบร้อยเอ้ยเนี่ยbuff มาแล้ว เราลองกดเลยนะครับว่ากิลตัวนี้จะโดน buff เป็นอะไร booster length booster อ๋อ โบอ๋อมันไม่ได้ buff damage มัน buff เป็นไอ้นี่ความกว้างนะครับ ตอนแรกกิลมันจะความกว้าง24นะครับพอโดน buff มันก็เป็น33เฮ้ยก็ดีนะ ก็ดีนะ ผมบอกเลยว่าก็ดีนะ ก็ดีเลยแหละ ทั้ง stun ได้อะคิดดู เนี่ยเฮ้ยมันดีว่ะมันดีเกินน่ะ ขอวางอีกตัวแล้วกันมาอัพให้อีกตัวเลยนะครับผม เฮ้ยเกินไปอ่ะมัน cooldown กี่วิวะ30ป่ะวะมันเท่าเออร์วินป่ะวะเนี่ย อ๋อ30ป่ะทุกคนหรือ1นาทีวะคิดว่า30นะดูดิมัน stun น่ะ ก็ดีอ่ะเดี๋ยวมาตรงนี้โดน stun ดูดิเดินไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะลง story น่าจะแบบดีอยู่นะเนี่ย โอ้แต่ cooldown นานว่ะโอ้แต่ตีแล้วหยุดนี่ก็ดีแล้วอ่ะ ตัวเดียวเลยเนี่ยที่เป็น AOE แล้วก็ตีแล้วหยุดอ่ะแล้วก็เป็น4ดาว นะผมคิดว่าพอแล้วแหละ น่าจะรู้ความสามารถพิเศษของมันแล้วแหละนะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะการรีวิว flower อะไรวะมันชื่อว่าอะไรวะ ฝัก flower megat ใช่ป่ะวะ flower megat <laughs> มากัดหรือเมกัดวะน่าจะมากัดหรือเปล่าก็ประมาณนี้นะครับสรุปเลยว่ามันตีเป็น AOE นะครับแล้ว buff ของมันไม่ได้ buff เป็น damage ครับ buff เป็นความกว้างแทนนะครับเฮ้ย fail ช่างมันปล่อยมัน เราไม่ได้เอาผ่านอยู่แล้วเล่นเอารีวิว buff เป็นความกว้างครับแล้วก็ที่สำคัญเลยมันตีหยุดเวลา โอเคผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับตอนนี้เป็นตู้4 ทุ่มนะครับนี่ยังอยู่เลยยังอยู่เลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะฮะ